อย่าถ่ายนะ อย่าถ่ายนะ อย่าถ่าย อย่าถ่าย ผู้ใดขี้วะ ผู้ใดขี้วะ เอีย ผู้ใดขี้ ยาย มีคนขี้อยู่นี่ ผู้ใดขี้วะ สากกับมาดม เหนียวกับมาดม ไผขี้วะ ไผขี้
มันมีคน <laughs> มันนี่มันหน้ามึนตลอดกาลเลยยาย
หน้ามัน ถ้าได้ล้างให้อยู่
ไปหม่นหยังมาล่ะวะมึงนี่ เออ มันมีคนขี้
ผู้ใดขี้ คือบ่เคยเห็นหมามาขี้หม่องซี้จักเทื่อบัดนี้
เฮ้อ มันขี้กูบ่วะ แต่กูต้องเฮ็ดหน้าโง่ไปก่อน บ่แม่นขี้กูดอก บ่แม่นขี้กู กูขี้ไว้มันกูจำบ่ได้ดอก
แม่นไผล่ะบัดนี้
จักคือกัน
คือบ่เคยมาขี้จังซี้จักเทื่อ
บ่รู้คือกัน บ่ได้ขี้ บ่รู้คือกัน บ่ได้ขี้ ตั้งแต่เช้านี่มาบ่ทันได้ขี้อยู่
สวยบ่วะจริง
อีสวย น่าจะแม่น น่าจะแม่น เป็นได้ทุกโตยกเว้นข้าวเหนียว
เอามาจ้างเป็นตาซังคักแน่แท้บัด
โอ้ย ผู้ใดขี้ก็บ่รู้นะ ขี้บ่รู้จักหม่องจักดอน แม่นอยู่ยาย ขี้บ่รู้จักหม่องนะยาย เก็บเลยยาย เก็บเลยนะ บักข้าวเจ้าแท้ๆ เลย บักข้าวเจ้าแท้ๆ แต่ว่า บักข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าอะไรให้เขาขี้
อย่ามาใส่ร้ายกูเด้ บัดทีนี้นะ กูก็จะขี้สูเหยียบไปเมื่อกี้นี่
แล้วแต่ข้าวเหนียวต้องเสียงหล่อใช่ไหม เหนียวว่านะฮะ โอ้พระเจ้า เหนียวว่าต้องมีคนมาขี้ใส่ตรงนี้ แล้วพยายามจะโยนความผิดให้ข้าวเหนียว โอ้พระเจ้า ใครช่างใจร้ายเหลือเกิน โอ้พระเจ้า
เอ้ย นายหามึงเอ้ย
คุณยาย โอ้ คุณยายเก็บขี้ไปแล้ว พระเจ้า
อย่าไปหาถ่ายเด้อ
อดกินเลย โอ้ น่าเสียดายเลยจริงๆ เลยทีเดียวเชียว
ดื้อคักดื้อแน่เว้ย
เหนียวคิดว่าน่าจะมีหมาตัวหนึ่งพยายามจะใส่ร้ายเหนียว พยายามจะใส่ร้ายว่าเหนียวมาขี้ไม่เป็นที่
สิขี้หม่องใดก็ขี้มัน
โอ้พระเจ้า ไม่จริง มันไม่ใช่ขี้ของข้าวเหนียวแน่นอน ยายใส่ร้ายข้าวเหนียวแล้ว โอ้พระเจ้า ไม่น่าเชื่อเลยจอร์จ ไม่ใช่ขี้ของข้าวเหนียว มันมีหมาบางตัวพยายามจะใส่ร้ายข้าวเหนียว ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะทำได้ลงคออย่างนั้น
ยาย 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 บักข้าวเหนียวมันขี้ ยาย บักข้าวเหนียวมันขี้ ข้าวสากดมมาแล้วนี่ มันเป็นขี้บักข้าวเหนียวนี่ยาย
เหนียวเฮ็ดมาจังซี่มันก็บ่ขี้ทั่วทีปเด้อ
ไผสิขี้เอาเจ้าว่า
อีสวย
อีสวยจังใดนี่ จะมาหาใส่ร้ายกูนอนอยู่นี่นะ กูนอนอยู่นี่ก็มาใส่ร้ายนะ กูไปขี้มาพุ่นนะ มาว่ากูขี้เนาะ กูนอนอยู่หม่องนี้ก็มาใส่ร้ายกูเนาะ กูบ่ได้ขี้นะ เก่งมึงซอยกูเดี๋ยวนี้ กูก็จะขี้มึงเหยียบเมื่อกี้นี่นะ
ขี้บ่สุดอะ
มาขี้บ่สุดอีหยังยง แม่กูก็ใจฮ้ายแต่ว่า
ไหลออกกันแล้ว
กูใจฮ้ายแฮงเนาะ มาว่ากูขี้ นี้กูนอนฟังอยู่ใต้ตารางนี่ ห้าขัวซีนมันนี่มาใส่ลายกูคักกูเนี่ย
มันก็อยู่มันอยู่นี่พอดีนี่แม่นอีหลีนั่นแหละ
เจ้าคือว่าโทษอีสากเนี่ยเอ้าอีห่านี่ยกขี่ให้กูอีกแล้วสิโทษลูกกับบ่ได้ได้อบัดนี่นะ ซอยสิโทษลูกกับบ่ได้ได้อบัดนี่นะก็สิว่าใส่ลายลูกอีก
เอ้ยข้าวเหนียวเห็นมาสิข้าวเหนียวเก่งจะตาย
เก่งหูขี่หูด่าแกเจ้าไล่ตีมันสุมือสุเว้น เล่นฮอดทานน่ะนะ
มึงขี้ใช่ไหมข้าวสวย
บ่ได้ขี่อย่ามาหาใส่ลาย
เด้อ
บ่ได้ขี่
ให้มึงหูจักหมองเด้อมึงเด้อ
เอาห้าขวมันนี่อยู่ๆก็เป็นขี่กูเนาะ
ถือย่ายตีนี่นี่
งงมากเนาะนอนอยู่ดีๆก็กับขี่กระตกกลายเป็นของกูมึงขี่มันบ่บักลูกเหม็น มึงไปนอนไกลๆกูงูบ่นี่กูถึงด่าย้อนมึงนี่ขี่บ่รู้จักมองนี่นะกูก็เมียนบ่เป็นนี่นะ แม่มันนี่
ทั่วทีบทั่วแดนนี่
หมาตัวได้ขี่บ่ได้โตดกูกูสิให้อยู่กูสิเก็บของเอาจากเงี้ยหลังนี่อยู่
นี่โลด
กูบ่พอใจเนาะ มึงเศร้าใจกันเดือดจะย่องได้เก่งนะกูสิให้เอาเดี๋ยวบักตากูดิโอ๊ยอัดอั้นตันใจแห้ง
โอ้ยปวดขา
ให้แล้วกูให้โอ๊ยกูนอนแปลกูเสียใจหลายว่ะ หามันนี่